โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตัวโกง Channel เนาะมาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นน้อง aoi กันนะครับใน map ใหม่นะทุกคนนะก็น่าจะเป็น map ที่ทุกคนเริ่มจะชินหรือเปล่า <laughs> นะครับน่าจะเริ่มชินกันแล้วนะทุกคนนะก็บางคนก็อาจจะยังไม่ชินเนาะโอเคสำหรับ aoi เกมนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มเป็น buff blue ก่อนเนาะเพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะฟาร์มจบ off นะทุกคนแล้วก็เตรียมมา fight มังกรใหญ่ในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับนะเออจริงๆเนี่ย patch นี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคู่กลางเถื่อนๆมันก้าเฮเลนพวกอะไรตัวต้นเกมที่มันเก่งๆแบบบุกป่าเก่งเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์ม blue ก่อนเลยนะทุกคนเพราะว่า buff blue เนี่ยเป็น buff ที่โดนเวทง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับ patch นี้เนาะโอเคส่วนเกมนี้เนี่ยก็ไม่เกี่ยวกันนะทุกคนอันนี้ผมก็อยากฟาร์มจบ off เนาะ โอเคส่วน aoi ใน patch นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งเป็นป่า meta เลยนะครับนะสำหรับใครที่ต้องการจะหาป่าเก่งๆสักตัวเนี่ยผมก็แนะนำเป็น aoi กับคีล่าสองตัวเลยนะทุกคนนะ ถ้าหาจะแบบอยากจะฝึกนะครับนะ
Need help.
โอเคจังหวะนี้พอเราฟาร์มสามหลุมซ้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาหาแท็กกลางด้วยนะทุกคน โอเคอันนี้ทีมเขาเนี่ยเคลียร์กลางค่อนข้างเก่งนะเราก็ปล่อยเขาเคลียร์ไปก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปเสียเลือดต้นเกมมากนะทุกคนเดี๋ยวเราจะโดนเข้าป่าได้นะ โอเคจังหวะนี้ mage มา tag เราเนี่ยอย่าไปว่าเพื่อนนะครับนะผมเคย <laughs> ผมเคยเล่น mage แล้วผมวิ่งมา tag ป่าด้วยอย่างเงี้ยคือผมโดนด่านะผมก็งงเหมือนกันนะว่าโดนด่าทำไมนะคือ mage มา tag ด้วยอย่างเงี้ยคือเรายังไงเราก็สี่อยู่แล้วนะครับนะทุกคนไม่ต้องไปว่าเพื่อนเนาะ โอเค จังหวะนี้เนี่ยต่อให้เราไป tag กลางกับเพื่อนพร้อมกันยังไงก็สี่ทั้งคู่นะทุกคนนะ แถมข้อดีของการ tag กลางแบบนี้เนี่ยคือมันจะทำให้กลางเราเนี่ยเดินก่อนนะ แต่เขาเป็นยุยนะครับเขาเคลียร์ creep เก่งมากนะ โอเคแต่ช็อตนี้ยุยเคลียร์ช้านะขึ้นมาดักได้นะเนี่ย ผมขึ้นมาละ ถ้ายุยเขา
Lucky bag is for Airy.
มาเปล่ามาจริงนะครับเรียบร้อยอย่างงี้ อือ เมื่อกี้ยุยเขายังไม่ทัน flicker นะทุกคนผมก็เก็บ skill สองไว้ใช้นะลัมเบอร์ออกข้างบนโดนแล้วน่ะเรียบร้อย แต่เรารอซ้อนเพื่อนอยู่นะ เอเลนดอร์สองไปแล้วอย่างงี้เล่นได้นะครับ ulti ดักทางเลยโดนแน่นอนนะ damage สวย อันนี้ผมเปิดให้เพื่อนสวยเลยนะเพื่อนก็ซ้อนดีด้วยนะครับตอนนี้ก็เปิดมังกรเลยนะเพราะว่าป่าเขาตายนะครับทุกคนนะ กดพานิดเนี่ยกดแม่นๆนะทุกคนอย่ากดพลาดนะ เพราะไม่งั้นเกมที่เราทำมามันจะแห้งหมดนะครับ
Out on.
เกมเวลาเล่น aoi เนี่ยต้นเกมนะถ้าเกิดว่าเล่นได้อะไรเนี่ยเราก็เล่นเลยนะครับการเล่นไปเลยเนาะทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นได้นะต้องดู skill ด้วยนะครับว่าเออเขาใช้อะไรไปหรือยังเขาแบบพลาดอะไรไปไหมอย่างเงี้ยถ้าเล่นได้ก็เล่นเลยนะครับนะ อืม จังหวะนี้ดู map ก่อนนะทุกคน wave กลางเนี่ยจะชนนะแต่ไม่รู้ว่าผมจะไป tag หรือเปล่า อ่าเหมือนผมจะไป tag โอเคเขาลงล่างเมื่อกี้แสดงว่า L ขวาเนี่ยน่าจะเยอะนะครับ เขาเปิดคลองอยู่นะ เอนดอยน่าจะ timing ฟ้านะหรือไม่เขาก็ฟาร์มฟ้าเสร็จแล้ว แต่เขาน่าจะอยู่แถวๆเนี่ยเขากำลังเดินไปแดงละ คู่กลางโผล่แล้วนะครับฟอร์เรนน่าจะอยู่ข้างล่างตัวเดียวนะแต่ว่าเขามีซีเนียลลงนะครับเราก็ต้องระวังตัวนิดนึงเนาะ อุ้ยโลด้วยนะ โหนไป โอ้โห <laughs> ฟิกลบเฉย วันนี้อุ้ย ulti ว่าวด้วยอย่างนี้ยังไงหวนชนเอ้า <laughs> โอ้โห เป็นไปได้ยังไงนะต่างคนต่างทะลุกันละกันเนาะช็อตนี้ก็เสียดายมากเลยนะถ้าผมแบบโหนโดนนะเมื่อกี้นะคือฟอเรนน่าจะม่องนะครับ น่าจะลงไปคุยกับรากมะม่วงนะไม่น่ารอด จังหวะนี้ก็ใกล้สี่นาทีแล้วนะทุกคนเราก็รอย้ำเลน off หรือว่าเราจะไปเติมเพื่อนเลนบนก็ได้นะครับอยู่ที่เราตัดสินใจเลยเนาะ จังหวะนี้ก็หาทำหาเล่นเลยนะเพราะว่าผมอยากได้ป้อมป้อมเลนล่างนะฟอเรนในช่วงต้นเกมเนี่ยยังไม่ค่อยมีของกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่เล่นเลยเต็มเหนียวจังหวะนี้เอเลนดอร์ เรียบร้อย ถามว่าทำไมช็อตนี้เนี่ยผมถึงกล้าเล่นนะผมจะย้อนให้ดูนะ โอเคช็อตนี้เนี่ยเราก็สังเกตได้เลยนะครับว่าเอเลนดอร์เนี่ยเขาทิ้งผีเสื้อไว้ตรงนี้นะ ซึ่งเวลาเอเลนดอร์ที่เขาทิ้งผีเสื้อไว้เนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปเล่นในป้อมเลยนะ เพราะไงเขาก็ต้องกลับมาอยู่แล้วครับถ้าเขาไม่กลับก็โดนผมแบบว่าเล่นในบ้านเลยนะ นี่ก็ถือว่าเป็นช็อตการตัดสินใจกล้าเล่นที่ว่าผมคิดว่าดีเลยนะทำมีแบบว่ามีผลต่อจิตใจฝั่งนู้นด้วยนะครับนะ โอเคจังหวะนี้เราถือว่าทำต้นเกมดีมากเลยนะครับ โอเคอันนี้ผมก็มา re-timing เนาะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรน่าทำแล้วนะครับ โอเคช็อตนี้ก็ฟาร์มไป เหมือนมูราดจะโดนหรือเปล่าช็อตนี้ เขาลองเชิงกันอยู่นะ วิเหมือนฟอเรนจะหิวข้าว อ้าวไม่มี flick นะเพื่อนรอบนี้ใส่สุดอ้าวมีคนลงมาด้วยอย่างนี้ ยังไง ulti ตามเลยแบบนี้ ลัมเบอร์ยกยกสวยงามสุดๆกับเพื่อนแล้วเราชนไปอีกหนึ่งทีแล้วควันไปอีกหนึ่งทีเหมือนเอเลนดอร์จะมาอีกหนึ่งที แล้วเราตามสุดมากช็อตนี้เขาวิบวับอยู่แล้วเราต้องหลบออกมาก่อนนะทุกคน skill เราหมดนะ แล้วยังไงมารอบนี้ mage เรามาด้วยแล้วใส่กันเต็มสูบนะครับเรียบร้อย <laughs> เหนื่อยจัดนะครับ เอเลนดอร์เนี่ยถึงจะเป็นฮีโร่ต้นเกมเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเอเลนดอร์ก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขามี skill หลบมี skill จุกอะไรเนี่ยเขาได้ฟรีตลอดนะ แต่ว่าถ้ามาขนาดนี้เอเลนดอร์ก็บอกผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> โอเคช็อตนี้แล้วก็พอได้ป้อมล่างเสร็จก็ฟาร์มต่อเลยนะ เวลา fight ชนะอะไรเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามทำอะไรก็ได้นะให้มันมีประโยชน์กับเราสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่น fight ชนะปุ๊บก็ไปเวทป่าไปตัด creep อะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคนให้มันเกิดประโยชน์ช็อตนี้มูลาดไปเล่นกลางนะเดี๋ยวผมรับล่างให้เพื่อนได้นะครับช็อตนี้นะ ตัวตัวกับฟอร์เรนผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะดักก่อนฟอร์เรนน่าจะยังไม่มีของกันมากขนาดนั้นนะผมว่าผมน่าจะไหว แต่ต้องได้เปิดก่อน หนึ่งไปหนึ่งทีสองไปอีกหนึ่งทีและ ulti ออกมาอุ้ยจะตายนะ แต่ผมไม่ต่อนะทุกคน กลัวนะครับกลัวซีเนียลลงนะกลัวผมจะสู้ไม่ไหวด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพลาดต้นเกมเนี่ยมันอาจจะแบบดึงโมเมนตัมเกมได้นะฟอร์เรนเข้าไป warp น่าจะ warp safe อยู่นะช็อตนี้ไม่เห็นเลย โอเค เพื่อนเล่นกลางค่อนข้างดีเลยนะ mage รอดด้วยสวย buff blue จะขึ้นแต่ผมโฟกัสมังกรเอ้ยโฟกัสคองเนาะ
Only weaklings.
อืมเพื่อนเล่นน่าจะได้ป้องกลางแล้วสวยครับ นี่ทีมผมก็เล่นดีเลยนะ นี่ไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs> ผมผมเอาเจ๊เพื่อนเอาแล้วช็อตนี้เหมือนโจเจอเพื่อนเก่าแล้วยังไง ulti ไปไม่โดนนะแต่ไม่เป็นไรเราสองตามไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม โหพูดถึงผมก็แรงมากนะของยังรวยอ่ะมีมีไอ้นี่แล้วอะโบเคนอ่ะ โอเค ตอนนี้ลัมเบอร์เหมือนจะเล่นลึกไปหน่อยนะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับเราก็ปล่อยนะ น่าจะสอง buff ได้นะเพราะว่า ได้พื้นที่มาขนาดนี้นะก็เปิดเอาเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้แบบเราได้เปรียบที่สุดเนาะป่าแผ่นนี้เนี่ยก็แนะนำให้พยายามแบบ ไม่ต้องไปโฟกัสการทำเกมมากขนาดนั้นเนาะก็แบบไปแจมเพื่อนนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็พยายามเอาเจ๊กให้เพื่อนเยอะๆเนาะ
I promise you.
แบบปล่อยให้ mage ปล่อยให้ mage carry เขาเล่นกันเองอะ่ะแล้วก็แบบถ้า offlane เราชนะเนี่ยยิ่งสบายเลยนะ จอนนี้เอเลนดอร์เหมือนจะตีเลนนะแต่ผมไม่ได้สนใจนะครับช็อตนี้ก็มา re timing ต่อเนาะ
Try it out on.
ข้างล่างเหมือนจะ gentleman กันอยู่นะครับ แล้วไงเหมือนเพื่อนเราจะลงไปเล่นล่างค่อนข้างเยอะเลยนะผมน่าจะอยู่รับกลางให้เพื่อนนะ โอเค ยุยทำไมสูงอย่างนี้ล่ะเพื่อน สองโหน เอาโหถ้าเมื่อกี้ผมโหนเป็นวงกลมนะยุยเรียบร้อยนะครับ โหนพลาดนะช็อตนี้โอ้เสียดายเลย ไม่เป็นไรเหมือนเอเดนดอร์จะแหลมแต่เราแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะหนึ่งกับเอเดนดอร์
This lucky bag is for Ari. Whatever.
ช็อตนี้เหมือนเอเดนดอร์เขาอยากได้ป้อมนะ แล้วโหนดักอ้าว เอ็งคือไปกลับไปว่ะ <laughs> ในเกมนะผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่โดดกลับไปนะหนึ่งก็ปล่อยไปแล้วนะครับกดหนึ่งแล้วนะแต่มันเหมือนไม่ติดนะครับ ก็ถือว่าเป็น bug aoi ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าผมก็เป็นบ่อยนะ โอเคช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรมาดูดกันกับเพื่อน เหมือนผมจะอยากได้ buff คองมากกว่านะครับ ช็อตนี้ก็เลยไม่เปิดมังกรเนาะ ถามว่าแบบจะเอาสอง buff ได้เลยไหมแบบตีสั่งฝ่ายต่างตีอะไรเงี้ยคือมันได้นะทุกคนแต่ผมคิดว่ามันเสี่ยงไปเนาะเพราะว่าทีมนู้นเขาก็ไม่ได้ตามมากขนาดนั้นนะครับ
I'll tear you apart!
แต่เรนดอร์จะเล่นยากนะครับในช่วง late game นะแพ้ทั้งมูลาดแพ้ทั้งไวโอนะครับนะ แต่จะชนะผมนะชนะผมกับลิเลีย จังหวะนี้เพื่อนมาปิดนะผมก็เลยโผล่เล่นเลยนะผมรู้เขาจะกลับนี่ไง ulti ดักทางไปเลยเรียบร้อย สวยไหม ช็อตนี้ถือว่าเป็นช็อตวัดใจเลยนะถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับเนี่ยก็คือผมก็แห้งนะแต่เขากลับด้วยนะก็เลยแบบสวยเลย ช็อตนี้ เหมือนเพื่อนจะเล่นนะ จริงๆผมว่าช็อตนี้เนี่ยควรแบบว่าถอยมา object ได้นะ โอเคแต่เพื่อนก็ไม่เป็นไรมากนะเราก็ถือว่าไม่เสียอะไรเนาะ โอเค สวยเลย ผม low นะเดี๋ยวฟาร์มป่ารีเลือดด้วยนะครับ หรือว่าจะรียังไงชีวิตเรา แอบเก็บยาเมดแบบเนียนๆ <laughs> เอ้าหนึ่งไม่โดน ตีนหินตีนหิน เหมือน wave บนเนี่ยจะไม่มีใครทำนะ อืม น่าจะสอง object ไหวนะทุกคนนะ เพราะว่าแบบนี่ไงเพื่อนสั่งสอง object ละ โหแต่เราก็เห็น creep ไงมันก็หิวเงินไงเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเอนดอร์ อย่างนี้ อย่างอุ้ยเซเนียลลงนะทุกคนเมนถ้าถ้าไม่ลงนะ รับรองได้เลยว่าลงไปคุยกับรากมะม่วงเป็นการส่วนตัวแน่นอน เฮ้ย <laughs> โอเคชั้นนี้ก็สอง object ไปเลยนะครับ
I promise you, I'll
wave บอลยังไงก็ชนอยู่แล้ว ก็รอแบบเคลียร์วงเคลียร์ wave แล้วค่อยๆเล่นเอานะ จนนี้ฟอร์เรน split ล่างมูหลาลงไปรับล่างแล้วนะครับ
Hmm, now,
อืม
to try it.
ได้ป้อมสองมาก็ดีเนาะทุกคน แบบเวลาเป็นเล่นเวลาเกมเป็นอย่างเงี้ยอย่าฝืนนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าเราได้แค่ป้อมสองก็เอาแค่ป้อมสองก็พอนะครับ แล้วก็รอไปวัด ก๊อตสิบห้านะทุกคนนะ อย่าฝืนเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าเกิดเราพลาดมาเนี่ยเกมตามในแผ่นนี้เนี่ยเล่นยากมากนะ แล้วช็อตนี้เหมือนจะแหลมทั้งคู่ แล้วผมตามสุดจนนี้โอ้โหโคตรสวยงาม อุ้ย
Let's see how many
โหโคตรสวย เมื่อกี้เหมือนเอลสูจะไม่โดน ulti เรานะทุกคน โอ้โหต้องออกต้องออก โอ้โหเอลสูนี่มันมือปืนจริงๆโอเค แต่เพื่อนเราก็เล่นสวยนะ โอ้ช็อตเมื่อกี้ถ้าแบบเอลสูผมว่าเอลสูน่าจะ flick หลบ ulti เราด้วยนะช็อตเมื่อกี้ ถ้าไม่ flick เนี่ยน่าจะลงม่องไปทั้งสองเลยนะครับ มูลานี่ก็เป็นฮีโร่ที่ต่อกรกับฟอร์เรนได้ดีเลยนะ แต่ว่าถ้าผมเล่นมูลาดอะฟอร์เรนจะชนะผม <laughs> เพราะว่าผมเล่นมูลาดไม่ช่ำแล้วแบบนี้
When is this
ลืมหมดละเล่นยังไง
end?
อุ้ย
I'm bored to
และลำอะไรช็อตนี้เหมือนอเวนเจอร์ต่ำเรียบร้อย <laughs> โดนอเวนเจอร์ผมเข้าไปนะ
I was just warming up.
โอเคไวโอโลนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนขึ้นก็ได้นะ อ่า ผมเพิ่งบอกว่าไม่ต้องฝืนขึ้น แล้วผมยังไงด้อมๆมองๆ เพราะว่าบนโผล่โผล่ถึงสามนะ แต่ก็ไม่กล้าอยู่ดีนะครับ เวลาผมเล่นอ้อยผมชอบกลัวเอนดอร์นะทุกคน แบบถ้าไม่ชัวร์จริงผมก็ไม่เข้านะ
Dragon Slash! You'll see how sharp my dragon claws
อืม ของจะขึ้นในสามสิบวินะครับ เราก็เล่นรอคองก็ได้นะ ใจเย็นนะ ใครที่ดูคลิปผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าหน้าคลิปผมเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะหัด jungle เลยนะ เพราะแบบเวลาผมคิดอะไรผมอะไรยังไงเนี่ยผมบอกหมดเลยนะ ไม่กักนะครับ ช่องนี้ไม่มีกักข้อมูลนะ อย่าโหนไปทาง buff แดงเด็ดขาดนะทุกคน เผื่อเขามีคนดัก เวลาเดินเวลาเดินอะไรเงี้ยเราควรเก็บลายให้ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินพลาดมาเนี่ย แห้งนะครับ หรือคำที่พี่ปอซ่าชอบพูดอะไรนะ สยองสยองใช่ใช่ <laughs> โอเคจังหวะนี้ผมก็มาเปิด object นะ ตีคนเดียวไหวแล้วครับ แล้วก็ปล่อยเพื่อนเล่นไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนต่อให้ไม่มีเราเนี่ยยังไงก็เล่นได้นะ ของโคตรนำ
Whatever.
ยกเว้นจะแบบไม่ไปโยนกันนะนะ เอาโหนไม่โดนอีกต่างหากยางยืด
Now, whom to try it out on?
โอเค ฟาร์มไปก่อนเนาะ อืม เหมือนเพื่อนเราอยากจะเล่นตรงกลาง เหมือนฟอร์เรนจะด้อมๆไปเล่นแล้วหรือเปล่าช็อตนี้ โอเค เว้ยแต่ roam เรา low นะคนช็อตนี้ รีก่อนไหมเพื่อนอุ้ยแต่ไวโอ อุ้ยตายปะน่ะ ผมมาตัด wave กลางนะช็อตนี้อุ้ยเหมือนฟอเรนจะแหลม เอ้าโหนมาชนเอ็นดอร์พอดีโอ้โหเอ็นดอร์กดแข่งงานเข้าแล้วเฮ้ยโหนไม่โดนโอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้ และแบบนี้ใครซวยโหนไม่โดนแบบนี้โอ้โหได้ shutdown มานะก็ถือแบบพอทีมเขาเนี่ยได้ชัดดง shutdown อะไรมาเนี่ยความมั่นใจในการเล่นก็เพิ่มขึ้นนะทุกคน โอเคหลังจากที่เราโหนวืดไปช็อตนั้นนะครับก็ใกล้เกิดแล้วเนาะตัดมาประมาณนี้นะครับ
Thinking of going against me? You'll die a
buff ปูเนี่ยสำหรับอ้อยเนี่ยผมว่าสำคัญมากนะได้แบบ cooldown มาแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ buff blue นะ เหมือนเพื่อนจะเล่นกันนะครับช็อตนี้ อืม งานเข้าละ โอ้ยฟอเรนลำดาวดาว ช่วงนี้ โอ้ย อุ้ยยังไงยังไงถอยก่อนก็ได้เพื่อนเพราะว่าแบบ มันไม่คุ้มแล้วนะ เหมือนเขาจะแหลมมานิดนึงนะ แต่ไม่ถึงนะครับ มึบอืม โอ้โห เกือบวูบ โอ้โห ยูนเป็นฮีโร่ที่โคตร โคตรแบบ อุ๊ยงานเข้าแล้วเพื่อนตายตอน God Slayer ขึ้นนะทุกคนแบบนี้นะครับแบบนี้ เอาแล้ว แบบนี้นี่คือแบบงานหยาบเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเขาได้ God สิบห้าไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้พวกบาแลกหรือว่าเขาจะจบได้เนี่ยมันก็มีสูงมากๆเลยนะครับนะ
I'm bored to death.
แต่ผมว่ายังเก่งเขาก็คงจะได้บาแลกแหละครับเพราะว่า carry เราเป็นไวโอเนาะเฮ้ยจังหวะนี้สองโหนไปชนไปหนึ่งทีแล้ว ulti อุ้ยเอาแต่โดนอยู่ดีตายสวยนะ ช็อตนี้ผมเล่นสวยมากนะทุกคนต้องชมตัวเองจริงนะครับช็อตนี้เหมือนเอเดนดอร์จะแหลมมานิดนึงหรือเปล่าแล้วเราโหนไปจังหวะนี้ ยังไงสองโหนไปอีกหนึ่งทีแล้วเหยียบโดนด้วยทุกคนอุ้ยงานเข้าแล้วเอ็นดอร์ ชนไปหนึ่งทีอ้าวอ้าวไงเพื่อนตัว damage ตายแล้วนะตัว damage ตายแล้วนะแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ยังไงนี่เด โอเค ผมคอรี่กันนะ เตรียมเปิดคองเลยก็ได้นะครับอันนี้เราให้มูลาดไปรับบนนะ โอเค แล้วปล่อยมูลาดไปเคลียร์บนเนาะแล้วเราก็เปิดคองได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าฟอร์เรนเนี่ยแปะ ulti โดนใส่เราคนใดคนหนึ่งเนี่ย สู้ยากนะ <laughs> อึดมากนะกันซีซีด้วย อย่างนี้จังหวะไอ้หมาหมาเลยหมาเลยโอ้โห เกือบมูบ ดีก่อน <laughs> ฟอร์เรนนี่เป็นตัวที่เก่งมากนะทุกคนแบบ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้เล่นพวกตัวชนะทางจริงเนี่ยคือแบบเอาฟอร์เรนลงยากมากนะครับ แต่ฟอร์เรนอาจจะไม่ค่อยชอบพวกอ้อยเอ้ยไม่ใช่จะไม่ใช่ชอบพวกคีลงคีล่าพวกเอ็นดองอย่างเงี้ยฟอร์เรนนะจะไม่ค่อยแบบถูกโฉลกกับพวกนี้เท่าไหร่ อืมเพื่อนสั่งตีละ จริงๆผมก็แอบกังวลนะช็อตนี้แต่ก็เปิดเลยนะเปิดไวนะยังไงแบบ roam เราก็ไปคอยคันให้คอยแบบทีมนู้นเสียเวลานะ และเรามันจอมกด punish แม่แล้วช็อตนี้เหมือนเขาจะแหลมมายังไงเราเล่นสุดนะครับช็อตนี้ ulti ไม่โดนใครเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราต้องแอบไปก่อนแล้วเพื่อนเราโอ้โหเอ็นดอ เราก็โดดเข้ามาเพื่อนมาแล้วมาช่วยแล้ว เอาเอ็นดอยไม่ตายกับเพื่อน เรามีก่อเกิดนะ อ่าชนะ น่าจะชนะแล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าฟอร์เรนเขาไม่เปิดเพลงงานวัดจริงๆนะ ถ้าเขาแบบไม่เปิดหมอลำนี่น่าจะชนะนะครับ แต่มันเป็นไปได้ยากนะทุกคนที่ฟอร์เรนเขาจะลำพวกเราตายสี่เนาะ เฮ้ยเหมือนฟิกหลบแต่เขาแปะ ulti โดนแล้วอย่างนี้ยังไงเอาแต่ดอกว่าวนะเพื่อนนะดอกว่าวนะเพื่อนนะ ดอกว่าวนะโอ้โห ขนาดเขาแบบดอกว่าวนั้นคนยังไม่ตายเลย โคตรฮีโร่โคตรโกงนะแบบผมเห็นด้วยกับแอดวีเลยนะครับแบบ nerf ให้ damage เบานิดนึงดีไหมอะไรเงี้ยคือตัวมันโกงมากนะออกแทงก็มี damage นะครับเกก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับการเล่นอ้อยในแผ่นนี้นะอ้อยเนี่ยเวลาผมเล่นอ้อยเนี่ยตัวที่ผมจะไม่ชอบเจอเลยนะก็คือพวกแบบ roam เป็นเทน roam เป็นลัมเบอร์ roam เป็นพวกแบบแท้งอึดๆอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบนะทุกคนเนาะแล้วก็ mage พิวๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับ carry เป็นสจงสจวตเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากหยิบนะ offlane เป็นมูลงมูลาดเป็นโอเมนอย่างเงี้ยอ้อยก็ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับนะเวลา draft อ้อยเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะทุกคนเนาะเกียก็ได้ เอ็ม วี พี ไปตามสูตรนะทุกคนไม่รู้ว่าได้ยังไงเหมือนกันนะเกมนี้ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมทุกคนเอาละไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบุยไปละ
They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling.